อสอมและอสอส,อสอทั่วประเทศเตรียมรับเงินค่าป่วยการเป็นเงินอสอมรอบใหม่และเงินตกเบิกย้อนหลังนะครับรวมคนละ8,000บาทโอนเข้าบัญชีในวันที่15พฤษภาคม2567นี้นะครับและตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไปก็จะได้รับเงินโอนเข้าบัญชีเดือนละ2,000บาทสำหรับ อสอมและอสอส,อสอทั่วประเทศนะครับซึ่งถือเป็นการปรับขึ้นเงินค่าป่วยการ <Naval ny. S 1> ประจำเดือนนะครับทึ่งต้องทำหน้าที่ในการดูแลสุขภาพอาม,มััยของพี่น้องประชาชนในทุกหมู่บ้านทั่วประเทศนะครับ15พฤษภาคม2567นี้ได้รับเงินตกเบิกและเงินรอบใหม่รวมคนละ 8,000บาทโอนเข้าบัญชีอ,อสอมอและอ,อสอสอครับ